นิยายเสียง บันทึกแห่งผู้พิทักษ์มังกร บทที่หนึ่ง เด็กหนุ่มในป่าเงามืด ณ ดินแดนที่เรียกว่า อาณาจักรแห่งวายุ ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ปกคลุมด้วยป่าไม้โบราณที่หนาทึบ และภูเขาที่สูงชัน เคเดน เด็กหนุ่มกำพร้าวัย สิบหก ปี ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในกระท่อมเล็กๆ กลางป่า เขาไม่ใช่คนปกติทั่วไป เคเดนสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตในป่าได้ ไม่ว่าจะเป็นกระรอกที่กำลังเก็บลูกโอ๊กหรือหมาป่าที่กำลังล่าเหยื่อ ทุกอย่างล้วนส่งเสียงในหัวของเขาอย่างชัดเจน ความสามารถพิเศษนี้ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น และต้องหลบซ่อนตัวจากหมู่บ้าน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เคเดนกำลังออกหาของป่า เขาได้ยินเสียงที่แตกต่างไปจากเดิม เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง มันเป็นเสียงคำรามที่คุ้นเคย แต่กลับอ่อนแรงลงอย่างน่าตกใจ เสียงนั้นมาจากส่วนที่ลึกที่สุดของป่า ที่เรียกว่า ป่าเงามืด ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เคเดนรู้สึกว่าเขาต้องเข้าไปในป่าเงามืด เพื่อช่วยเจ้าของเสียงนั้น หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความกลัว แต่เสียงกระซิบในหัวของเขาเรียกร้องให้เขาทำตามสัญชาตญาณ เขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่สูงใหญ่จนบดบังแสงอาทิตย์ และพื้นดินที่เต็มไปด้วยรากไม้ที่พันกันยุ่งเหยิง เมื่อเขาเดินไปถึงใจกลางของป่า เขาก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น ตรงหน้าเขาคือมังกรยักษ์ สีเขียวมรกตที่บาดเจ็บสาหัส มันกำลังนอนหายใจรวยริน อยู่บนกองใบไม้แห้ง ปีกของมันขาดวิ่น และมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่หน้าอก ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ในที่สุดเจ้าก็มาถึง มังกรกล่าวด้วยเสียงที่แหบพร่า ข้ารอเจ้ามานานแสนนาน ผู้พิทักษ์มังกร เคเดนรู้สึกสับสน ผู้พิทักษ์มังกร ท่านหมายถึงอะไร ผมแค่เด็กคนธรรมดา เจ้าไม่ได้เป็นเด็กธรรมดา มังกรตอบ เจ้าเป็นทายาทของผู้ปลูกฝัง ผู้ซึ่งสามารถเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับมังกรได้ มังกรอธิบายว่าในอดีต มนุษย์และมังกรเคยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่แล้วก็เกิดความขัดแย้งขึ้น มังกรถูกขับไล่และต้องหนีไปหลบซ่อนตัว และตระกูลของผู้ปลูกฝังก็ถูกตามล่าและทำลายจนสิ้นซาก และตอนนี้จอมมารแห่งเงามืดได้ตื่นขึ้นจากห้วงนิทราของมันแล้ว มันต้องการทำลายโลกและกักขังวิญญาณของมังกรทั้งหมด เจ้าต้องหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทันใดนั้นเอง มังกรก็เปล่งแสงสีทองออกมาจากตัวมันอย่างรุนแรง แสงนั้นพุ่งตรงเข้าสู่ตัวของเคเดนทำให้เขาต้องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อแสงหายไป เคเดนก็รู้สึกถึงพลังอันมหาศาลที่หลั่งไหลอยู่ในตัวเขา และรอยสักรูปมังกรก็ปรากฏขึ้นที่แขนของเขา พลังของข้าอยู่ที่เจ้าแล้ว มังกรกล่าวด้วยเสียงที่เบาลงเรื่อยๆ จงดูแลโลกนี้ให้ดี ผู้พิทักษ์มังกร มังกรสิ้นใจในอ้อมแขนของเคเดน เคเดนรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้ง เขารู้สึกเหมือนได้สูญเสียเพื่อนที่เขารู้จักมานานแสนนาน แต่ในขณะที่เขาเศร้าโศกอยู่นั้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนก็ดังขึ้น พวกเขาเป็นกลุ่มนักรบในชุดเกราะสีดำที่มาพร้อมกับอาวุธที่แวววาว ดวงตาของพวกเขามองมาที่เคเดนด้วยความมุ่งร้าย ในที่สุดก็เจอตัวแก ผู้ที่ได้รับพลังจากมังกร พลังนั้นจะเป็นของพวกเรา เคเดนรู้ดีว่าเขาไม่มีทางสู้กับคนพวกนี้ได้ เขาต้องหนี เขาหันหลังกลับและวิ่งเข้าไปในป่าอย่างไม่คิดชีวิต
บทที่ สอง การหลบหนีและพันธมิตรที่ไม่คาดคิด เคเดนวิ่งสุดชีวิต ราวกับว่าชีวิตของเขากำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย พลังมังกรในตัวเขาส่งเสียงก้องกังวานทำให้เขาสามารถหลบหลีกต้นไม้และรากไม้ที่พันกันยุ่งเหยิงได้อย่างคล่องแคล่ว นักรบแห่งเงามืดไล่ตามเขามาอย่างไม่ลดละ เสียงฝีเท้าของพวกเขากำลังใกล้เข้ามาทุกที มันอยู่ทางนั้น อย่าให้มันหนีไปได้ เคเดนวิ่งมาถึงหน้าผาสูงชัน เขาไม่มีทางไปต่อแล้ว หันกลับไปมองก็เห็นนักรบแห่งเงามืดกำลังยืนล้อมเขาอยู่ พวกเขาชักดาบที่เปล่งประกายสีดำออกมา แล้วรอยยิ้มที่น่ากลัวก็ปรากฏบนใบหน้าของพวกเขา จบแล้วเด็กหนุ่ม หัวหน้ากลุ่มกล่าวอย่างเย้ยหยัน ส่งพลังมังกรมาให้เราซะ แล้วแกจะตายอย่างไม่เจ็บปวด เคเดนหลับตาลงอย่างสิ้นหวัง เขานึกถึงมังกรที่ตายในอ้อมกอดของมัน และคำพูดสุดท้ายของมัน อย่าให้พลังนี้ตกไปในมือของคนชั่ว ทันใดนั้นเอง พลังในตัวของเขาก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง รอยสักรูปมังกรบนแขนของเขา เปล่งประกายสีเขียวมรกต และพลังงานเวทมนต์ก็ไหลออกมาจากตัวเขายังไม่สามารถควบคุมได้ มันพุ่งเข้าใส่ต้นไม้รอบๆทำให้ต้นไม้ระเบิดออก และเกิดเป็นกำแพงไฟสีเขียวที่ขวางทางนักรบแห่งเงามืดไว้ เคเดนไม่รอช้า เขาพุ่งตัวลงไปจากหน้าผาสูงชันอย่างไม่ลังเล ร่างของเขาตกลงไปในความมืดที่ไร้ก้นบึ้ง หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความกลัว แต่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังโอบอุ้มเขาไว้ และพาเขาลอยขึ้นไปในอากาศ เมื่อลืมตาขึ้น เขาก็พบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่บนหลังของกริฟฟอนยักษ์ที่มีขนสีน้ำตาลทองและดวงตาที่แหลมคมของเหยี่ยว ที่ข้างเขามีหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีผมสีแดงเพลิงและผิวสีแทน เธอสวมชุดหลังสีดำและกำลังมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้มที่สดใส ข้าชื่อไคล่า และนี่คือทันเดอร์คู่หูของข้า ไคล่าอธิบายว่าเธอเป็นนักล่าที่ทำงานให้กับองค์กรลับที่ชื่อว่า พันธมิตรแห่งแสง ซึ่งเป็นองค์กรที่คอยปกป้องโลกจากจอมมารแห่งเงามืดและผู้ติดตามของมัน พวกเขาได้รับสารสารเกี่ยวกับมังกรที่บาดเจ็บ และได้ทางมาเพื่อช่วยมัน แต่ก็มาไม่ทัน ดูเหมือนว่าชะตากรรมจะนำพาเจ้ามาหาเรา ไคล่ากล่าว ตอนนี้เจ้ามีพลังมังกรแล้ว เจ้าต้องมากับข้าเพื่อฝึกฝนและเรียนรู้การควบคุมมัน ก่อนที่จอมมารแห่งเงามืดจะตามหาเจ้าเจอ เคเดนไม่ลังเลที่จะตามเธอไป พวกเขาเดินทางผ่านป่าที่สวยงามและกว้างใหญ่ เข้าสู่ดินแดนแห่งแสงที่ซ่อนตัวอยู่ และได้พบกับเอลดริก ชายชราผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น และดวงตาที่เต็มไปด้วยความรู้ เอลดริกคือหัวหน้าของพันธมิตรแห่งแสง และเป็นผู้ฝึกสอนผู้พิทักษ์มังกรมาหลายชั่วอายุคน การฝึกฝนของเคเดนนั้นโหดร้ายและอันตราย เอลริกไม่ได้สอนเขาเพียงแค่การใช้เวทมนต์เท่านั้น แต่ยังสอนให้เขาเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวเองด้วย เขาต้องต่อสู้กับภาพหลอนและความกลัวที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเขาเอง แต่ด้วยความช่วยเหลือของไคล่าและทันเดอร์ เคเดนก็สามารถเอาชนะความท้าทายต่างๆ ไปได้ วันหนึ่ง เอลดริกได้นำเคเดนไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าห้องโถงแห่งความทรงจำ ที่นั่นเต็มไปด้วยภาพของมังกรและผู้พิทักษ์ในอดีต และในที่สุดเคเดนก็เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้พิทักษ์มังกร พลังของมังกรไม่ได้มีไว้ทำทำลาย แต่มันมีไว้เพื่อสร้าง เพื่อปกป้องและเพื่อรักษา ทันใดนั้นเอง เสียงสัญญาณเตือนอันตรายก็ดังก้องไปทั่วทั้งอาณาจักร จอมมารแห่งเงามืดได้ส่งกองทัพปีศาจมาโจมตีพันธมิตรแห่งแสง พวกเขาต้องการที่จะได้พลังมังกรของเคเดนกลับคืนมา ตอนนี้เคเดนไม่ได้เป็นเด็กหนุ่มที่หวาดกลัวอีกต่อไปแล้ว เขากลายเป็นผู้พิทักษ์ที่พร้อมที่จะปกป้องโลกที่เขารักจากความมืดมิด เขาหันไปมองไคล่าและทันเดอร์ พวกเขาพยักหน้าให้กัน และพร้อมที่จะต่อสู้เคียงข้างกัน การต่อสู้เพื่อชะตากรรมของโลกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และเคเดนจะต้องใช้พลังที่เขาได้รับมาเพื่อปกป้องทุกสิ่งที่เขารัก
บทที่ สาม บทสรุปและการหักมุมครั้งสุดท้าย การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด เคเดนใช้พลังมังกรในตัวเขาต่อสู้กับกองทัพปีศาจของจอมมารแห่งเงามืด เขาปลดปล่อยเปลวเพลิงสีเขียวมรกตออกมาจากมือ และสร้างโล่เวทมนต์ขึ้นมาปกป้องพันธมิตรของเขา ไคล่าและทันเดอร์คู่หูของเธอ ต่อสู้เคียงข้างเขาอย่างกล้าหาญ พวกเขาผลักดันกองทัพปีศาจจนล่าถอยไปได้ แต่แล้วจอมมารแห่งเงามืดก็ปรากฏตัวขึ้น มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่ห่อหุ้มด้วยเงามืดสนิท และดวงตาของมันก็เป็นสีแดงเพลิง ที่เต็มไปด้วยความแค้น จอมมารมองมาที่เคเดนด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม ในที่สุด เจ้าก็มาถึงเสียทีอาคานัส จอมมารกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลัง ข้าจำพลังของเจ้าได้ เคเดนรู้สึกสับสน อาคานัส ผมไม่ใช่อาคานัส ผมคือเคเดน ไม่ เจ้าตั้งหากที่หลงผิด จอมมารหัวเราะเยาะ ข้าจะแสดงความจริงให้เจ้าเห็น จอมมารใช้พลังของมันสร้างภาพในอดีตขึ้นมา ภาพนั้นแสดงให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่คล้ายกับเคเดนอย่างน่าประหลาดใจ กำลังยืนอยู่ข้างมังกร ที่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นมังกร แต่มันคือไคลล่าและทันเดอร์คู่หูของเธอในอดีต ทุกคนตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เคเดนคืออดีตผู้พิทักษ์ที่ชื่อว่าอาคานัส ซึ่งทรยศหักหลังมังกร และทำให้พวกมันถูกขับไล่ไป มันเป็นเรื่องโกหก เคเดนตะโกน ผมไม่เคยทำแบบนั้น ยาวเจ้าอาจจะจำไม่ได้ แต่ข้าจำได้ ในอดีต เจ้าคือคนเดียวที่ได้รับความไว้วางใจจากมังกร แต่เจ้ากลับเลือกที่จะทรยศพวกมัน และร่วมมือกับมนุษย์ เพื่อแย่งชิงพลังของพวกมัน เคเดนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่เขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเขา เหมือนกับว่าเขาเคยทำอะไรที่เลวร้ายอย่างไม่น่าให้อภัยมาก่อน เอลดริก หัวหน้าพันธมิตรแห่งแสง เดินออกมาจากเงามืด เขาไม่ได้มองเคเดนด้วยความภาคภูมิใจอีกต่อไป แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความผิดหวัง มันเป็นเรื่องจริง เอลดริกกล่าว เจ้าเคยเป็นผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เจ้ากลับเลือกที่จะทรยศพวกเราเพื่อได้พลังที่แท้จริงของมังกร เคเดนรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดเข้ากลางใจ เรื่องราวทั้งหมดที่เขาเคยเชื่อ มันถูกบิดเบือนทั้งหมด เขาไม่ได้เป็นแค่เด็กกำพร้า แต่เป็นอาคานัสผู้ทรยศ แต่พลังของผมไม่ได้มีไว้ทำลาย มันมีไว้เพื่อสร้าง เพื่อปกป้อง และเพื่อรักษา นั่นคือสิ่งที่ข้าสอนให้เจ้าจำได้ จอมมารกล่าว ข้าเป็นคนสร้างความทรงจำที่ผิดพลาดให้เจ้า และวางเจ้าไว้ในอาณาเขต เพื่อรอวันปลุกพลังมังกรในตัวเจ้าขึ้นมา และเมื่อมันตื่นขึ้นมาแล้ว ข้าจะเอาพลังนั้นกลับคืนไป ทันใดนั้นเอง จอมมารก็พุ่งใส่เคเดน และดูดเอาพลังมังกรที่อยู่ในตัวเขาออกมา แสงมรกตที่เคยส่องประกายก็เริ่มหรี่ลง และในที่สุดก็หายไป จอมมารยิ้มเยาะอย่างพึงพอใจ แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น พลังในตัวของจอมมารเริ่มปะทุและสั่นสะเทือนอย่างควบคุมไม่ได้ มันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และร่างที่ห่อหุ้มด้วยเงามืดก็เริ่มแตกร้าวออก เผยให้เห็นรอยตักรูปมังกรที่อยู่ในอกของมัน ทำไม ทำไมเป็นแบบนี้ จอมมารกรีดร้อง ไม่ว่าเจ้าจะซ่อนมันไว้ลึกแค่ไหน พลังแห่งมังกรก็คือพลังแห่งแสง เรื่องราวทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้ว จอมมารแห่งเงามืดที่แท้จริงคือเอลดริก หัวหน้าพันธมิตรแห่งแสง เขาคือผู้ทรยศตัวจริง ที่หลอกใช้ทุกคนให้ต่อสู้กันเอง เพื่อที่เขาจะได้รวบรวมพลังของมังกรมาเป็นของตัวเอง ในอดีต เคเดน หรืออาคานัส คือผู้พิทักษ์ที่ค้นพบแผนการอันชั่วร้ายของเอลดริก และเขาได้ใช้พลังของเขาเพื่อผนึกวิญญาณของมังกรไว้ในตัวเขาเอง เพื่อปกป้องมันจากเอลดริก ที่แฝงตัวอยู่ในฐานะจอมมารแห่งเงามืด แต่พลังนั้นทำให้เขาต้องสูญเสียความทรงจำและเอลดริกก็ได้ฉวยโอกาสนี้สร้างเรื่องราวปลอมขึ้นมา เพื่อหลอกล่อให้เขาปล่อยพลังออกมา เมื่อพลังมังกรกลับคืนสู่ตัวของจอมมารมันก็ไม่อาจควบคุมพลังนั้นได้ เพราะพลังมังกรนั้นบริสุทธิ์และทรงพลังเกินกว่าที่ผู้ที่จิตใจชั่วร้ายจะควบคุมได้ จอมมารถูกพลังของตัวเองกัดกิน และในที่สุดก็ระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ พลังมังกรที่ถูกปลดปล่อยออกมาได้รวมตัวกันและก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่างของมังกรอีกครั้ง ไคลล่าและตันเดอร์คู่หูของเธอได้กลับมาเป็นร่างเดิม และทุกคนก็ได้รับการเยียวยาจากพลังของมังกร เคเดนแม้จะไม่ได้มีพลังอีกต่อไป แต่เขาก็ได้ความทรงจำกลับคืนมาทั้งหมด และในที่สุดเขาก็เข้าใจถึงชะตากรรมที่แท้จริงของเขา เขาคือผู้พิทักษ์มังกร ผู้ปกป้องโลกจากความมืดมิด เรื่องราวของบันทึกแห่งผู้พิทักษ์มังกรจบลงแล้ว แต่ตำนานของเคเดนผู้พิทักษ์ที่เสียสละเพื่อกอบกู้โลก จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ตลอดกาล